ค่ะกลับเข้าสู่รายการ Sun Report นะคะ ก็ขอเน้นย้ำกันอีกทีค่ะ ว่าใครอยากจะเป็นนักข่าวภาคสนามนะคะ สามารถส่งคลิปอัปเดตความเคลื่อนไหวรอบรั้วสถานศึกษาของท่านค่ะมาได้ที่เว็บไซต์ Sun Report ที เอช นะคะ หรือว่าจะเป็น เอ่อส่งทาง Facebook เข้ามาก็ได้ค่ะ จะเป็น student comment อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ รายการของเราเนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้แสดงความคิดเห็นอยู่ค่ะสำหรับคลิปนะคะที่รับคัดเลือกมีเงินรางวัลให้ หนึ่งพัน บาทด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับอ่ะตอนนี้ก็มาอ่านหัวข้อ Facebook Comment กันดีกว่านะครับ กับประเด็นที่ว่าพระอาทิตย์จ๋าฉันมีเรื่องอยากจะบอกกับเธอเหลือเกินว่ามีอะไรบ้างครับพี่ฝน
ค่ะ ค่ะของฝนก่อนเลย พระอาทิตย์จ๋าฉันมีเรื่องอยากจะบอกกับเธอเหลือเกินว่า ฉันไปทำอะไรให้เธอโกรธหรือเปล่าบอกฉันได้นะ ทำไมเธอถึงทำกับฉันได้ขนาดนี้ ฉันไหม้เกรียมไปหมดแล้ว มาเล่นสงกรานต์กันไหม
อืม
ค่ะ มีอันนึงอันนี้ก็น่ารักบอกว่า เอ่อช่วยบอกพระอาทิตย์ทีว่าลดเลเวลพลังงานความร้อนของเธอหน่อยได้ไหม คนบนโลกจะละลายอยู่แล้วได้โปรดเห็นใจด้วย
ตอนนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยแล้วนะครับสำหรับความร้อนของพระอาทิตย์
Feel like สี่สิบเก้าองศา
Feel like สี่สิบเก้า ใช่อ่ะของพี่นะครับ
ค่ะ
มีพระอาทิตย์จ๋าสงกรานต์แล้วลาพักร้อนหน่อยก็ได้นะ ไม่มีใครว่าหรอกจ้า ไม่หักค่าแรงด้วย
ค่ะ
แถมจะเพิ่มโบนัสให้ไปเที่ยวอีกด้วย
อันนี้น่ารักดีเนอะ
อันนี้น่ารักมาก
เห็นด้วยเห็นด้วย
ครับผม
ค่ะ ยังไงก็ยังส่งกันเข้ามาได้นะคะ ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซันรีพอร์ต ที เอช ค่ะ หรือว่าเพจภาพดีทวีสุขก็ได้ค่ะ มีของรางวัล สองชิ้นรออยู่นะคะ เป็นเสื้อยืดจากนี่เลย แก๊สโซฮักแล้วค่ะ แล้วก็ The Romantic Gay Midi นะคะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วด้วย
ครับผม
ค่ะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ
อ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ Student Recommended นะครับ เป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้กับใครที่อยากจะอวดตัวเองเข้ามาให้พวกเราดูนะครับ จะอวดตัวเองก็ได้ อวดเพื่อนก็ได้สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีความดี
ค่ะ
มี character แปลกหน้าตาดีอะไรก็ได้เลยครับ ช่วงนี้เราพร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคนครับผม
ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเป็นหนุ่มส่งตรงจากใต้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นหนุ่มฮอตประจำจังหวัดหาดใหญ่
อืม
เอ๊ะ
นี่
หาดใหญ่เป็นอำเภอหรือเป็นจังหวัด ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ
ไม่มั่นใจนะครับ
ไม่เก่งภูมิศาสตร์ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ เป็นใครยังไงไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมฤทธิ์วลิตชัยมงคลานนท์เรียนอยู่โรงเรียนแสงทองวิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า กำลังจะขึ้นม หก ครับ อยู่โรงเรียนชอบเล่นบาสเกตบอลครับ เป็นนักบาสโรงเรียน เริ่มชอบเล่นตั้งแต่ประถมเลยครับ พี่สาวเป็นคนสอนเล่น เพราะสนามบาสอยู่ใกล้บ้านไง ก็เลยเริ่มเล่นเรื่อยๆ เสร็จมีช่วงนึงหยุดเล่นไป แบบไปเรียนที่ต่างจังหวัด แล้วก็ กลับมาเรียนที่เดิม ก็มาเล่นบาสเกตบอลต่อเรื่อยๆ จนติดทีมโรงเรียนครับ ช่วยแบบความ แบบหาเพื่อนใหม่แล้วก็ ช่วยทักษะแบบความคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ ช่วยทำให้สูงขึ้นด้วย ผมส่วนใหญ่ผมเล่นอะเล่นแบบ ได้ความสามัคคีมั้ง แบบแล้วก็ ไม่โกรธแบบเล่นแรงเล่นอะไรกันก็ไม่โกรธกันน้ำใจนักกีฬาได้อะไรเงี้ย เป็นลีดก็ตอนนั้นอะโรงเรียนผมตอนม สี่ ใช่ป่ะผมขึ้นแบบมามปลายมันจะมีแบบคัดเลือกเฟรชชี่ผมก็ติดในตอนคัดเลือกด้วยแล้วก็ตอนแบ่งสีเขาก็ให้เอาคนที่เป็นเฟรชชี่ครับมาเป็นลีดคนที่แบบคัดในเฟรชชี่ติดก็ให้มาเป็นลีดผมก็ได้เป็นลีดตอนมัธยมสี่ ก็แบบตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยลีดเป็นตุ๊ดปะวะตุ๊ดปะวะพอเป็นไปก็โอเคสนุกดีส่วนใหญ่เป็นลีดที่เป็นพวกผู้ชายส่วนใหญ่นะครับ เป็นดำก็เป็นตอนมัธยมห้าครับเขาก็มาคัดเหมือนกัน เป็นแบบเป็นดรัมเมเยอร์การควงไม้ตอนแรกผมก็ควงไม่เป็นนะฝึกฝึกฝึกก็สองสามเดือนอะถึงจะเป็นอะไรเงี้ยมันก็ได้ท่าได้อะไรได้ความสามารถด้วย แสบสุดๆอ่ะผมอะเล่นน้ำแข็งแห้งอัดใส่ขวด แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ปิดฝาไว้ก็ไปตั้งอยู่แล้วก็ตึกมันอยู่ห่างจากที่ผมเล่นอะประมาณร้อยสองร้อยเมตรอะแล้วขวดที่ผมเล่นอะ มันระเบิดดังมากยิ่งกว่าแบบล้อระเบิดอะอย่างนั้นอะแล้วก็ขึ้นห้องปกครองเลย เกือบโดนทันบน <laughs> แต่ครูก็มาช่วยไว้อย่างเงี้ยมันไม่ควรทำนะครับแบบมันไม่ดีอะโดน เรียกเชิญแบบขึ้นขึ้นห้องปกครองเงี้ยมันไม่โอเคมันตั้งใจเรียนดีกว่าอย่าไปทำอย่างนี้เลย และนี่ก็คือวีรกรรมแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดของผมใครอยากติดตามวีรกรรมของผมก็มาตามได้ที่ ไอ จี ดับเบิลยู อาร์ underscore rich สะกด W R underscore R I C H มาตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
และนี่ก็คือ Student Recommended ของเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณน้องริชวริศชัยมงคลานนท์จากโรงเรียนแสงทองวิทยานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดูเป็นเด็กซนๆนะครับ มีวีรกรรมมากมาย
ค่ะ คือต้องบอกว่าโรงเรียนแสงทองวิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนชายล้วน แต่กิจกรรมดรัมเมเยอร์หรือว่าลีดเนี่ย
อืม ครับ
น้องเขาทำมันก็ดูเท่เหมือนกันเนอะเหมือนลีดจุฬาธรรมศาสตร์อย่างเงี้ย
อืม ใช
สาวๆกรี๊ดจะตาย
่ ใช่ จริงๆแล้วก็เท่นะ อย่างพวกเอ่อฟุตบอลประเพณีของ
ค่ะ
จุฬาธรรมศาสตร์อะไรเงี้ย
ก็จะมีลีดมีดำอยู่แล้วเนอะเป็นชายหนุ่ม
ใช่ ใครได้เป็นนี่อย่างเท่เลยครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นการปูพื้นฐานนี่เผื่ออนาคตได้เข้ามหาลัย
อืมนี่ ครับผม
จะได้ไปเป็นแบบดาวเดือนคณะเนอะ
ใช่แล้วอ่าสำหรับใครที่มีความสามารถหรือว่างานอดิเรก
ค่ะ
หรือว่าอะไรที่อยากจะอวดเหมือนน้องริชนะครับ ก็ยังส่งกันเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซันรีพอร์ตทีเอช ดอท คอม นะครับ
ค่ะ พวกเราก็รอดูอยู่นะคะว่าจะเป็นใครในแต่ละสัปดาห์ค่ะ
อืม ใช่แล้ว ครับผม
อ่ะแต่ก่อนจะปิดเบรกนะคะ เรามีข่าวดีมาบอกค่ะ จากแฟนของกัสก๊อฟคิมท็อปนะคะ จากไดอารี่ตุ๊ดซี่ค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นไดอารี่ตุ๊ดซี่
อืม
The Series นะคะ หรือว่าใครเป็นแฟนคลับของปุณจากเรื่องแก๊สโซฮักรักเต็มถังเนี่ย เตรียมตัวมาเจอกับเขาตัวเป็นๆได้เลยค่ะ ในงาน Exclusive Meeting ตุ๊ดโซฮักรักเต็มอรรถรสค่ะ
อืม ใช่แล้วครับ โดยงานนี้นะครับ นอกจากที่จะได้เจอสัมผัสตัวเป็นๆแบบใกล้ชิดแล้วเนี่ย เตรียมพบกับโชว์สุดพิเศษจากทั้ง ห้า นักแสดงนะครับ ที่คุณจะฟินแน่นอน ซึ่งงานเนี่ยจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ เอสพลานาด ซีนีเพล็กซ์ รัชดาภิเษก ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปติดตามรายละเอียด แล้วก็ร่วมกิจกรรมได้นางเอ่อทาง Facebook Fanpage Diary Tusi ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบแปด เมษายนนี้นะครับ
ค่ะ เราเป็นแฟนคลับนะ เราชอบพี่เพชรเล่นเป็นกัดมาก
อืม
เล่นดีเล่นดี
ใช่ดีมากอยากไปดู
ติดตามอยู่ค่ะอะ สำหรับช่วงหน้าเรามีสองหนุ่มฮอตที่ทำให้รายการเราดูน่าตื่นเต้นขึ้นอีกเลเวลหนึ่งนะคะก็จะเป็นการสัมภาษณ์แบบ
ครับ อ่า ครับผม
Exclusive ค่ะ ของคุณกันชุนทวัฒน์และพี่ไมเคิลค่ะช่วงหน้าพบกันใน
ครับ
S U N Report ค่ะ